แล้วธัมมังซึ่งธรรมว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตตานามะชื่ออันว่าสัตว์ทั้งหลาย วิจารันตา เที่ยวไปอยู่วัตเตในวัตตา อัปปมัตตาเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว นิจกาลังสิ้นการเนืองนิดหุตวาเป็นกโรนติย่อมกระทำ ปุญญกรรมังเอวะ ซึ่งบุญกรรมนั่นเทียว สัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลาย ปมาทิโนเป็นผู้ประมาทแล้ว หุตวาเป็นกโรนติย่อมกระทำปาปกมังปี แม้ซึ่งกรรมอันลามก ตัสมาเพราะเหตุนั้นสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลาย วิจรันตาเที่ยวไปอยู่วัตเตในวัตตา อนุภวันติ ย่อมเสวย สุขังปีซึ่งสุขบ้าง ทุกขังปีซึ่งทุกบ้าง อิติดังนี้